แผนการเปิดโปงนีโอฮีโร่ส่วนทางด้านไซตามะนั้นนับว่าเป็นฮีโร่ที่ไม่มีใครเหมือนเขา สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนในตอนที่ สองร้อยห้า ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าการปรากฏตัวครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับที่ซุยริวเนี่ยกำลังรับมือกับนักต่อสู้สายห้าวสองคนที่ไม่มีความเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่นั่นเองครับโดยสองคนนี้นี่ก็รัวหมัดระดมหมัดใส่ซุยริวใหญ่เลยนะครับซุยริวนี่ก็สามารถที่จะหลบแล้วก็ปัดป้องการโจมตีของทั้งคู่ได้อย่างไม่ยากเย็นครับซึ่งเราจะเห็นว่าสีหน้าของซุยริวก็คือรับมือแบบชิวๆเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่มันยากเย็นอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าสองคนเนี่ยที่พยายามลุมซุยริวเนี่ยเราจะเห็นครับว่าสีหน้านี่คือจริงจังมากครับต่อสู้รัวหมัดนี่คือเหงื่อตกนะเอาจริงมากครับผมแต่ว่าทำอะไรซุยริวไม่ได้เลยนะโดยการต่อสู้นี้เนี่ยก็จะมีเหล่าผู้คนในห้องเนี่ยยืนดูอยู่โดยที่ไม่ได้ไปขัดขวางหรือว่าไม่ได้ไปห้ามปรามการต่อสู้นี้แต่อย่างใดครับทางด้านแม็กคอยเนี่ยก็เหมือนกับพูดแล้วก็แนะนำบรรยายสรรพคุณของนักต่อสู้สองคนนี้ต่อไปครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีหลักการอะไรหรอกนะพวกเขาเป็นนักศิลปะการต่อสู้ที่ไม่ค่อยได้แคร์กับอะไรสักเท่าไหร่แต่พวกนายเองเนี่ยก็พอจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขานั่นแหละพวกเขาเองก็มีดีพอตัวนะส่วนคนที่กำลังรับมืออยู่เนี่ยคนคนนี้เนี่ยชื่อว่าซุยริวและแล้วครับทางด้านซุยริวเนี่ยก็ทำการเตะโคคุจังๆไปหนึ่งดอกครับโคคุไปกระแทกกับชายที่อยู่ด้านหลังครับโดยชายคนนี้เนี่ยก็มีการถามอาการโคคุนะครับว่าเอ้าเป็นยังไงบ้างคุณคุณโอเคหรือเปล่าคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งเราจะเห็นว่าชายคนนี้เนี่ยหน้าตามันเหมือนแบบโรคจิตโรคจิตนิดนึงด้วยนะ เราได้ดูครับว่าชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอ ครับเขาเป็นมือสังหารที่มีค่าหัวระดับ เอลิสเลยทีเดียวเชียวครับโดยชายคนนี้เนี่ยสามารถใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาเนี่ยมาสามารถจัดการพวกสัตว์ประหลาดได้ด้วยเหมือนกันครับแม็กคอยอธิบายต่อไปว่าชายคนนี้เนี่ยยอมเข้าร่วมกับ นีโอฮีโร่โดยที่ทางด้าน นีโอฮีโร่เนี่ยจะต้องคอยจับตาดูแล้วก็คอยเฝ้าระวังเขาคนนี้ด้วยทางด้านเซคินก้าก็มีคำถามกับแม็กคอยนะครับว่านักฆ่าคนนี้เนี่ยถูกนีโอฮีโร่ว่าจ้างโดยที่ต้องทำการปกป้องเขาจากการที่เขาเนี่ยต้องถูกลงโทษหรือว่าถูกบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมทางด้านแม็กคอยก็อธิบายครับว่านี่ฉันจะบอกอะไรให้นะขนาดทางด้านสมาคมฮีโร่เองเนี่ยก็ยังเริ่มมีการทดลองเลือกใช้พวกคนนอกกฎหมายด้วยเหมือนกันนะและสำหรับพวกเรานีโอฮีโร่เนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถควบคุมแล้วก็ใช้งานคนพวกนี้ได้อย่างเหมาะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นต้นแบบแล้วก็นำรูปแบบนี้ไปใช้งานกับคนอื่นๆได้ในครั้งต่อๆไปได้นั่นแหละไม่คิดหรือว่านี่แหละเป็นการตัดสินใจที่มันมีความสมเหตุสมผลในตัวของมันแล้วนะตอนนี้มาถึงคิวจักรพรรดิเด็กกันบ้างครับแม็กคอยแนะนำตัวจักรพรรดิเด็กครับคือตอนนี้เนี่ยแม็กคอยมันจะทำหน้าที่เหมือนกับว่า คอยแนะนำคนที่อยู่ในห้องให้รู้จักกันและกันอะไรประมาณนั้นนะจักรพรรดิเด็กถูกแนะนำว่าเป็นอดีตฮีโร่คลาส เอส ครับนีโอฮีโร่เนี่ยรู้สึกขอบคุณมากที่อัจฉริยะวัยสิบขวบคนนี้จะได้ทำการถ่ายทอดความรู้ความสามารถมาสู่นีโอฮีโร่ทางด้านพวกเราเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาคนนี้เนี่ยจะกลายเป็นผู้นำของเรานีโอฮีโร่ทางด้านยากูซ่ากับนักฆ่าครับก็มีการบอกครับว่านายเนี่ยจะควบคุมแล้วก็ใช้งานพวกเราให้ออกมาดีให้มีประสิทธิภาพใช่ไหมล่ะพยายามเข้าล่ะทางด้านจักรพรรดิเด็กก็บอกครับว่าแน่นอนอยู่แล้วครับตัวเขาเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะนะตอนนี้ครับทางด้านจักรพรรดิเด็กแล้วก็เซคินก้าเนี่ยเหมือนกับมีการพูดคุยสื่อสารกันสองคนนะครับโดยที่ไม่ให้คนอื่นๆรู้นะครับจักรพรรดิเด็กก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะระบุแหล่งเงินทุนของนีโอฮีโร่ได้แล้วนะเซคินก้าก็บอกว่าโหจักรพรรดิเด็กเนี่ยยังสามารถทำงานได้รวดเร็วเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยพวกเขาสองคนพูดต่อไปครับว่ามันมีการฟอกเงินจากการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายขององค์กรอาชญากรและก็ยังมีการปกปิดมีการเลี่ยงภาษีโดยบุคคลที่ร่ำรวยและผู้นำทางด้านศาสนาอีกด้วยรวมถึงนีโอฮีโร่เนี่ยก็มีการทดลองกับมนุษย์ทดลองกับเหล่าฮีโร่แล้วก็เอาผลลัพธ์ของการทดลองนี้เนี่ยมาทำการตลาดอีกด้วยจักรพรรดิเด็กบอกว่าเหมือนกับว่าองค์กรนีโอฮีโร่เนี่ยจะยินดีต้อนรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเลยนะเนี่ยเหมือนกับว่าองค์กรนี้เนี่ยก่อตั้งเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์เหล่านี้แทนแทนที่ทำหน้าที่ฮีโร่ซะอีกนะเนี่ยทางด้านเซคินก้าครับเขาก็บอกครับว่าเขาเนี่ยจะไปหาพวกฝ่ายบริหารระดับสูงของนีโอฮีโร่ผ่านแม็กคอยครับและตัวเขาเนี่ยก็จะพยายามค้นหาครับว่าทิศทางแนวทางนโยบายขององค์กรนีโอฮีโร่นี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ครับและถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลที่ได้มามารวบรวมกับทฤษฎีของเราเนี่ยเอาข้อมูลมาผสมผสานกันเราก็อาจจะได้ข้อมูลขององค์กรนีโอฮีโร่ที่มันสมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้และในที่สุดเราก็อาจจะได้ค้นพบจริงๆก็ได้ว่านีโอฮีโร่เนี่ยกำลังวางแผนอะไรกันแน่ในการที่จะมาตั้งตัวต่อต้านสมาคมฮีโร่นะตอนนี้ดาร์กชายก็มาพูดคุยกับจักรพรรดิเด็กครับดาร์กชายบอกครับว่านี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะเป็นไปตามคาดเลยนะพวกคนเหล่านี้เนี่ยมีความคาดหวังสูงต่อคุณนะจักรพรรดิเด็กส่วนทางด้านฉันเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะต้องทำหน้าที่เทรนเนอร์ให้ดีที่สุดด้วยทางด้านจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็บอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ยินคำพูดนี้จากดาร์กชายครับส่วนทางด้านเซคินก้าครับเขาหันมามองดาร์กชายเขาก็มีท่าทีแบบตกใจมีท่าทีเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเซคินก้าบอกครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเขาเนี่ยประหลาดใจมากๆเลยครับเพราะเขาเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่าระดับฮีโร่คลาส เอส อย่างดาร์กชายเนี่ยจะเกษียณตัวเองง่ายดายกันสักขนาดนี้นะก็ดูว่าจะเป็นคำพูดที่แทงใจดำดาร์กชายพอสมควรนะครับผมดาร์กชายนี่ทำสีหน้าเหมือนยิ้มสู้นะครับผมแต่ก็พอดูออกนะครับว่ามันเหมือนเป็นการยิ้ม ฝืนๆนะครับดาร์กชายเขาก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้เปล่งประกายอีกต่อไปแล้วครับตัวเขาเนี่ยไม่สามารถมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นฮีโร่ได้อีกต่อไปแล้วครับคำพูดของดาร์กชายเนี่ยก็ดูว่าคนในที่นี้เนี่ยครับจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับผมว่าดาร์กชายจะพูดอะไรจะสื่ออะไรกันแน่นะกระบองเหล็กยังงงๆเลยครับเซคินก้าก็บอกครับว่าฉันคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะที่เราเนี่ยจะต้องไตร่ตรองว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับอะไรกันแน่ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กครับเขาก็บอกครับว่ายังไงก็ตามนะคนที่กลายเป็นเทรนเนอร์เพราะว่าสูญเสียความมั่นใจของตัวเองจะสามารถไปให้คำแนะนำคนอื่นต่อได้อย่างนั้นเหรอก็เป็นคำพูดที่แทงใจดำดาร์กชายไปอีกหนึ่งดอกครับผม ดาร์กชายทำหน้าเศร้าเลยครับทีนี้นะแต่ด้านแม็กคอยเนี่ยก็เหมือนกับพูดจาปลอบใจดาร์กชายนะครับแม็กคอยบอกครับว่าเอาหน้าไม่เป็นอะไรหรอกไม่เป็นอะไรหรอกแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายหรอกนะสิ่งที่เราจะทำเลยก็คือแค่ประกาศไปว่าทาง Neo Hero เนี่ยมีอดีตฮีโร่คลาส เอส มาเป็นเทรนเนอร์แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วล่ะที่มันจะสามารถดึงดูดคนจำนวนมากได้ทางด้านกระบองเหล็กพยายามที่จะพูดให้กำลังใจเพื่อนครับกระบองเหล็กบอกว่านี่ดาร์กชายยืดอกตัวตรงหน่อยสินายเนี่ยตัวใหญ่จะตายนะทำไมทำตัวลีบทำตัวหดขนาดนั้นเล่าฉันเองเนี่ยเป็นคนโง่แล้วก็จะแสดงออกอะไรออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ฉันคิดว่าตัวตนที่แท้จริงของนายดาร์กชายเนี่ยนายเนี่ยสามารถทำให้คนอื่นมีความสบายใจได้และเพราะเหตุนั้นนั่นแหละมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยยอมติดตามนายยอมทำตามนายและสิ่งนี้เนี่ยก็จะไม่วันเปลี่ยนแปลงด้วยไม่ว่านายจะเป็นฮีโร่หรือว่านายจะเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมล่ะดาร์กชายเอาละนะถ้าเกิดว่านายเนี่ยคิดจะท้าทายตัวเองด้วยการทำอะไรใหม่ๆฉันก็พร้อมที่จะสนับสนุนนายนะทำให้ดีที่สุดไปเลยนะดาร์กชายโอเคไหมแต่ด้านดาร์กชายครับที่ดูว่ามีความเศร้าปะทุขึ้นมาแล้วเนี่ยครับดาร์กชายก็เดินออกมาจากณที่แห่งนั้นครับเออกลายเป็นอย่างนั้นไปนะ ทางด้านจักรพรรดิเด็กก็บอกว่านี่พวกเราเนี่ยเอาหน้ากากหวานมาเตะเตือนสติดาร์กชายอีกทีนึงจะดีไหมเนี่ย <laughs> คือดาร์กชายเนี่ยมันเคยโดนหน้ากากหวานเตะเรียกสติมาแล้วครั้งหนึ่งนะผมจักรพรรดิเด็กก็เลยเรียกว่าอยากจะลองใช้วิธีเดิมอีกครั้งหนึ่งนะแต่ทางด้านกระบองเหล็กนะครับผมก็รีบห้ามจักรพรรดิเด็กไว้ก่อนนะกระบองเหล็กบอกครับว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณการต่อสู้นะตัวดาร์กชายเนี่ยต้องคิดหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเองมาที่ด้านหนึ่งครับการต่อสู้ของซุยริวยังไม่จบสิ้นครับเราก็จะเห็นว่ามาร์ลีโอเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรซุยริวได้เลยครับคือต่อยเขารัวๆต่อยเขายับยับซะจนตัวเองเหนื่อยเองหอบเองนะมาริโอพุ่งเข้าไปจะโจมตีใส่ซุยริวอีกครั้งพร้อมกับตะโกนมาว่าแกอย่ามาประมาทฉันอย่ามาดูถูกฉันนะเว้ยทางด้านซุยริวก็ยังคงหลบการโจมตีได้อยู่ดีครับเขากำลังคิดในใจนะครับว่าเออคนพวกนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ระดับมือโปรจริงเหรอเนี่ย แต่ดูบรรยากาศแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะเหมือนเขาคนนั้นเลยนะเนี่ยก็หมายถึงไม่มีใครเหมือนไซตามะนั่นเองครับคือซุยริวคงจะเรียกว่าไงเห็นบรรยากาศเหล่าผู้นำของ นีโอฮีโร่นะครับผมแต่ดูแล้วเนี่ยมันไม่มีใครมีความเป็นฮีโร่เหมือนกับไซตามะอะไรประมาณนั้นนะนะและแล้วครับอยู่ดีก็มีสองคนปรากฏตัวขึ้นมาครับโดยสองคนนี้ก็บอกว่าเอ้ากำลังทะเลาะกันกำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่หรอแมคคอยก็แนะนำตัวว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนที่จะรับผิดชอบหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยให้กับ ดี โอ Tower และพวกเขาเนี่ยก็จะคอยจัดการกับคนที่ทำผิดกฎด้วยพวกเขาเนี่ยเคยเป็นทหารรับจ้างมาก่อนนะแล้วก็มีการแนะนำชื่อครับว่าสองคนนี้เนี่ยชื่ออะไรกันบ้างครับคนซ้ายมือครับชื่อว่าเดโทรครับส่วนคนขวาครับผมมีชื่อว่าเอลิมินนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนตอนที่ สองร้อยห้า ครับก็ดูว่า นีโอฮีโร่เนี่ยที่มีภาพลักษณ์สวยหรูครับก็จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีอะไรสักเท่าไหร่นะทางด้านเซคินก้าแล้วก็จักรพรรดิเด็กครับพยายามที่จะหาข้อมูลเชิงลึกของ นีโอฮีโร่พยายามที่จะหาทางเปิดโปงความดำมืดของ นีโอฮีโร่อยู่ด้วยนั่นเองนะเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปไปรับชมกันในตอนหน้าครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวตอนล่าสุดนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ